นิทานสร้างบารมีพระเจ้าสามสิบชาติ บทที่สอง ศีลบารมี ศีลบารมี บารมีคือ ศีล ศีลคือการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ไม่เบียดเบียนตนและคนอื่น อย่างน้อยก็รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ เป็นคุณงามความดีประการหนึ่งที่ทุกคนควรบำเพ็ญ พร้อมด้วยสมาธิและปัญญา เพื่อกำจัดรัก โลภ โกรธ หลง ตรงถึงฝั่ง คืนพระนฤพาน ดับกิเลสและเพลิงทุกข์ได้สิ้นเชิง ไม่ต้องเวียนตายเกิดในวัฏสงสารอีกต่อไป ศีล ในวงเล็บ ธรรม จะขอเริ่มพรรณนาศีลห้าข้อ แต่โดยย่อพองามตามวิสัย เพื่อสะดวกแก่ปวงชนผู้สนใจ จดจำไว้ปฏิบัติเพื่อขัดเกลา ในศีลห้าข้อหนึ่งพึงกำหนด ขึ้นต้นบทว่าปานาห้ามฆ่าเขา ข้อที่สองอทินนาอย่าถือเอา ของที่เขามีให้อย่าใฝ่ปอง ข้อที่สามกาเมเล่สวาท ต้องเว้นขาดคู่เขาเราอย่าข้อง ข้อที่สี่มุสาอย่าขนอง คำพูดต้องตามสัตว์อัตธรรม ข้อที่ห้าสุราท่านว่าไว้ ห้ามมิให้ดื่มเหล้าทั้งเช้าค่ำ เฮโรอีนฝิ่นยาบ้าพารยำ ท่านแนะนำให้งดเพื่อหมดเวร อันบาปกรรมทั้งห้าถ้าไม่ละ บาปนั้นจะส่งวิบากให้ยากเข็น ตามประเภทเหตุที่ทำเป็นกรรมเวร คิดให้เห็นเว้นให้ไกลอย่าได้ทำ การเบียดเบียนชีวิตปลิดชีพเขา ทำให้เราอายุน้อยถอยลงต่ำ ปราศจากอนามัยไข้ประจำ ผู้ใดทำกรรมนี้ไว้ชีพไม่ยืน ปล้นสะดมโกงกินทรัพย์สินเขา จะร้อนเร่าจิตใจไม่แช่มชื่น บางคราวรวยก็อย่าหวังว่ายั่งยืน ต้องเป็นอื่นและจนลงอย่าสงกา การสมสู่คู่ครองของผู้อื่น ก็จะชื่นชั่วประเดี๋ยวจริงเจียวหนา ผลของกรรมทำให้มีภัยรีมา เบียนบีทาปองชีวิตคิดผูกเวร การพูดหลอกลวงใครให้หลงผิด โทษจะติดตามตนให้คนเห็น จะถูกตู่ใส่ความตามประเด็น เท็จจริงเป็นอย่างไรเขาไม่ฟัง การดื่มเหล้าเมายาว่าให้คิด ถ้าเสพติดโทษร้ายเมื่อภายหลัง ต้องเสื่อมทรัพย์อับโชคโรคประดัง ทอนกำลังปัญญาพาให้สาม เรื่องศีลห้าว่าให้ฟังโดยสังเขป ใช้แนมเหน็บโกรธเกลียด คิดเหยียดหยาม ว่าให้ฟังฝากให้คิดพินิจความ หากเห็นงามประพฤติเถิดเกิดมงคล จะรักษาศีลห้าดังว่านั้น ให้คงมั่นศักดิ์สิทธิ์สำฤทธิ์ผล จำต้องมีคุณธรรมประจำตน ตามยุคบนโบราณท่านสอนมา ข้อที่หนึ่งพึงระวังยั้งความโกรธ ไม่เหี้ยมโหดไฟจิตริษยา รู้อบอ้อมอารีมีเมตตา กรุณาเป็นธรรมประจำใจ สองเลี้ยงชีพโดยสัมมาอาชีวะ รู้สละรู้ประหยัดอัจฉาสัย ข้อที่สามคู่ครองของใครๆไม่สนใจยินดีอยู่แต่คู่ตน ข้อที่สี่มีสัตว์ประหยัดปาก ไม่พูดมากกลอกกลับให้สับสน ข้อที่ห้าสติตั้งระวังตน อยากก็ทนหักห้ามไม่ตามใจ ท่านผู้ใดใจบุญรู้คุณค่า ทั้งศีลห้าเบญจธรรมดังคำไข ประพฤติมั่นอยู่เสมอไม่เผลอใจ จะต้องได้ผลดีมีแก่ตน อานิสงส์ข้อที่หนึ่งนั้นพึงรู้ ชีพจะอยู่วัฒนาอย่าชงน อนามัยสมบูรณ์จำรูนชน ถึงร้อยฝนเที่ยวนะจึงจะตาย ข้อที่สองสมบัติพัสถาน จะโอฬารล้นหลากมีมากหลาย ยามใช้สอยไม่ขาดแคลนแสนสบาย ใช้จนตายไม่จนเพราะผลบุญ ข้อที่สามจะไม่มีภัยรีร้าย มาปองหมายชีวิตคิดเฉียวฉุน จะได้คู่เป็นสีมีแต่คุณ ไม่หันหุนกับกรอกคิดนอกใจ ข้อที่สี่พูดอะไรใครก็เชื่อ คนไม่เบื่อระอาเมื่อปราศัย จะเชิญชวนชายหญิงทำสิ่งใด เขาเต็มใจพร้อมพรักสมัครธรรม ข้อที่ห้าอานิสงส์จงประจักษ์ จะมีหลักจัญญาท่าคมขำ มีสติมั่นคงความทรงจำ ปัญญาล้ำเลิศสัตว์ในปฐพี นิทานเรื่อง ศีลบารมี ความเสียสละของพระโพธิสัตว์ เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยสิริราชสมบัติ ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดเป็นวานร มีรูปร่างใหญ่โต มีกำลังวังชามาก มีฝูงวานรเป็นบริวารอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ มีต้นมะม่วงใหญ่ต้นหนึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำคงคา กิ่งแถบหนึ่งได้ยื่นไปในแม่น้ำ มีผลดกรสหวานอร่อยมาก วานรโพธิสัตว์ และบริวารพากันไปกินมะม่วงนี้เป็นประจำ เพื่อป้องกันภัยอันตราย พญาวานรจึงสั่งให้วานรบริวาร ปลิดผลแถบริมฝั่งแม่น้ำให้หมด แต่บังเอิญหลงเหลืออยู่ เมื่อมะม่วงนั้นสุกหล่นลงน้ำ น้ำพาไปติดตาข่าย พระเจ้าพาราณสีซึ่งเสด็จลงสงสนานในแม่น้ำคงคา พนักงานห้องเครื่องจัดปอกถวาย ทรงเสวยและพอพระทัยในรสอันหอมหวานของมะม่วงนั้น พระเจ้ากรุงพาราณสี พร้อมเสนามาตย์ ข้าราชบริพารทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายใน เสด็จโดยทางชลมาก จนถึงต้นมะม่วงนั้น ประทับอยู่ณป่าหิมพานต์นั้น วานรโพธิสัตว์กับบริวารหากินอยู่บนต้นมะม่วงนั้น มหาดเล็กจัดมะม่วงมาถวายให้เสวยทุกเวลา ตอนกลางคืนพระเจ้าพาราณสีรับสั่งว่า พรุ่งนี้ จงไปหาเนื้อลิงมา เราจะกินกับมะม่วง วานรโพธิสัตว์ได้ฟังพระดำรัสอย่างแจ่มชัด เห็นว่าภัยจะมาถึงตนและบริวารของตนแน่แล้ว วานรโพธิสัตว์จึงขึ้นจนสุดยอดปลายกิ่งแถบที่ยื่นออกไปในแม่น้ำ สำรวมใจ โดดจนสุดแรง ก็ถึงฝั่งตรงข้ามได้ จึงดึงเอาเถาวัลย์ยาวร้อยวาเท่าความกว้างของแม่น้ำ เอาข้างหนึ่งผูกเข้าที่ต้นไม้ริมฝั่ง ในส่วนสูง ที่คิดว่าพอดีกัน เอาปลายเถาวัลย์อีกข้างหนึ่ง ผูกเข้ากับเอวของตน ตายออกไปที่ปลายกิ่ง โดดข้ามกลับมาที่ต้นมะม่วง พอเกาะกิ่งมะม่วงไว้ได้ เถาวัลย์นั้นสั้นเล็กน้อย จึงไม่สามารถจะปล่อยมือออกได้ ต้องเกาะอยู่อย่างนั้น เอาลำตัวแทนเถาวัลย์ เอาลำต้นเป็นสะพาน ให้ฝูงลิงบริวารไต่ข้ามไป ฝูงลิงบริวารทั้งหมดพากันทำความเคารพ แล้วก็ไต่ไปตามเถาวัลย์นั้น มีลิงอันธพาลตัวหนึ่งไม่พอใจพระโพธิสัตว์ ที่พร่ำสอนแนะนำมิให้ทำชั่ว แต่ลิงตัวนั้นกลับไม่ชอบ ไม่พอใจเพราะสันดานเป็นอันธพาล เห็นเป็นโอกาสจึงโจรลงเต็มแรง ตรงหัวพระโพธิสัตว์ แต่ไม่ได้มีอันตรายแต่อย่างใด เมื่อฝูงลิงบริวารข้ามไปหมดแล้ว วานรโพธิสัตว์ผู้เป็นจ่าฝูงก็อ่อนแรงเกาะเฉยอยู่ ฝ่ายพระเจ้าพาราณสีทอดพระเนตรเห็นพฤติการนั้นโดยตลอด โปรดให้มหาดเล็กขึ้นไปนำลิงโพธิสัตว์ลงมาชำระร่างกายจนสะอาด ให้อาหารพอให้มีกำลัง แล้วโปรดให้นำมาเฝ้า ตรัสถามว่า เจ้าเป็นผู้มีกำลังวังชามากมาย ทำไมไม่เอาตัวรอดหนีไปตามลำพัง ซ้ำยังทำตนให้เป็นสะพาน ให้บริวารไต่ข้ามไปโดยสวัสดี ท่านเป็นอะไรกับวานรเหล่านั้น พระโพธิสัตว์กราบทูลเป็นเชิงถวายโอวาทแก่พระเจ้าพาราณสีว่า ขอเดชะ พระองค์ผู้เป็นจอมนารินทร์ ข้าพระพุทธเจ้าเป็นนายเขา เป็นหัวหน้าเขา ปกครองเขา เมื่อฝูงวานรเป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่ กลัวพระองค์จะทรงทำอันตราย ข้าพระพุทธเจ้าจึงต้องทำตัว ดังที่ได้ทอดพระเนตรเห็นนั้น เพื่อให้พวกเขาพ้นภัย ข้าพระพุทธเจ้าแม้จะต้องถูกจับไปจองจำ หรือถูกประหารชีวิตก็ยินดีรับโดยไม่ต้องเดือดร้อนอย่างไร เพราะเขาเหล่านั้นได้ยอมยกให้ข้าพระพุทธเจ้าเป็นหัวหน้าเขา เป็นนายฝูง ก็ด้วยหวังว่าข้าพระพุทธเจ้าจะช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พวกเขาได้โดยทั่วหน้ากัน เหมือนอย่างพระองค์นี่แหละ พระองค์ทรงเป็นพระราชามหากษัตริย์ผู้ทรงพระปรีชาสามารถ พระองค์ก็ต้องช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พสกนิกรของพระองค์ ตลอดถึงสัตว์ ราชพาหนะ และทวยหารทั่วหน้า หากพระองค์จะเสวยสุขเหนือความทุกข์ยากของปวงพสกนิกร จะเป็นการสมควรหรือ พระองค์ก็ต้องทรงช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พสกนิกรทั่วหน้า เมื่อวานรโพธิสัตว์ถวายโอวาทดังนี้แล้ว ด้วยร่างกายบอบช้ำมากทนไม่ไหว ก็สิ้นชีวิตลงในขณะนั้นเอง พระเจ้ากรุงพาราณสีทรงเสียพระทัยมาก โปรดให้จัดฌาปนกิจศพวานรโพธิสัตว์ แล้วนำอัฐิบรรจุไว้ในเจดีย์ที่โปรด ให้สร้างขึ้นในทางสีแพร่ง จารึกข้อความคุณงามความดี ของพระโพธิสัตว์ไว้ เพื่อเป็นตัวอย่างอันดีงามของคนทั้งหลายต่อไป ศีลดังกล่าวมานี้จัดเป็นศีลบารมี